กับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด buriramde ท่านธนิตเอี่ยมประหงษ์ ท่านก็ยังอยู่ให้ ท่านผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานในวันนี้ได้รดน้ำขอพรท่านนะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวไปอีกค่ะท่านค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงที่ ผู้ใหญ่นะท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วน กำลังรดน้ำขอพรท่านประธานในพิธี นะ เราพร้อมหรือยังครับ ฮะ พร้อมที่จะ แสดงในชุดรำบายศรีนะฮะซึ่งน่าจะเข้าบรรยากาศของงานนะฮะโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้แสดงจากโรงเรียนบ้านหนองตะเคียนในชุดรำบายศรีครับเรียนเชิญรับชมได้เลยครับ
ซื้อขนมให้เขาหน่อยจ้ะเขาบอกซื้อไม่ทันแต่พี่ไม่ได้เอาตังค์ลงมาเดี๋ยวกลับไปเอาตังค์
ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของชาว buriramde นานๆความเจริญในหน้าที่การงานครับ
มาเยอะกันเอ่ยมาเยอะกันเอ่ย ชาวเมืองมา เมืองฟ้านำสายลายเมืองสายน้ำ